สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา ซ่อมชักโครกนะครับ ก็คือตัว ที่รองนั่งนะครับ มันมันหลุดนะครับ จะเห็นว่ามันโยกได้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัว ตัวหมุดข้างในนะครับ มัน มันหลุดออกมานะครับ เนื่องจากว่าพลาสติกเก่ามัน มันกรอบไปแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น ตัวที่ยึดฝา รองนั่งนะครับ จะเห็นว่า เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวพลาสติกมันกรอบแตกนะครับ มันก็เลยยึดยึดไม่อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ เพราะว่า สั่งตัวใหม่มา เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นแบบนี้เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ทำการถอด ที่รองนั่งตัวเก่าออกก่อนนะครับ มันก็จะมี ที่ให้กดตรงนี้นะครับ สองด้านนะครับ แต่ว่าด้านนี้ผมเอาออกแล้วนะครับ ก็จะมี ปุ่มให้กดตรงนี้นะครับ ว่ากดเข้าไปแล้วก็สามารถ ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ยกขึ้นมา ได้เลยนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ด้านซ้ายหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนทางด้านขวานะครับ ก็ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ พอดีสั่งซื้อมามันเป็นแบบชุดนะครับ หรือว่าแบบคู่นะครับ ก็จะมี ตัวพินนะครับ ที่เป็นตัวล็อกนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้นะครับ แล้วก็สกรูนะครับ ที่เอาไว้ทำการ ขันเข้าไปแล้วก็ทำการล็อกกับตัว ตัวชักโครกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้ ไขควงหัวแฉกนะครับ เพราะว่าตัว น็อตนะครับ หัวน็อต หัวน็อตมันเป็น หัวแฉกนะครับ ที่การก็คือตัวนี้นะครับ พินตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านล่าง ก็เอาตัวที่เป็นแบนตรงนี้นะครับ วางไว้ด้านใต้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา น็อตนะครับ ตัวสกรูนะครับ ขันเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็ทำการขัน ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ขัน ขันเข้าไปนะครับ ไม่ไม่ต้องให้แน่นมาก เพราะเดี๋ยวเราจะทำการปรับ ปรับพินนะครับ ให้มันอยู่ตรงตำแหน่งนะครับ โอเคได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาตัวนี้นะครับมันจะเป็นยางนะครับ ยางยืดหยุ่นได้นะครับตรงนี้ก็เอาไปเสียบ เข้าไปในรูนะครับ แบบนี้นะครับกดลงไปนะครับ มันก็จะอยู่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ มันจะมีร่อง สกรูตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็ทำการ คลายสกรูแล้วก็ขยับทิศทางได้นะครับให้มันพอดีกับตัว รูของตัวฝารองนั่งนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการปรับกันนะครับ โอเคครับวิธีการปรับตัว หมุดที่เราใส่เข้าไปตรงนี้ใหม่นะครับ ก็คือเราก็จะเอาตัวเดิมเอาตัวรองนั่งนะครับมาวาง มาวางเทียบนะครับ ก็ให้รูตรงนี้นะครับ เล็งให้มันตรงกับตัวพิน ตัวเก่านะครับ แล้วเราก็จะทำการ ขันสกรูออกมานิดนึงนะครับให้มันหลวมๆนะครับ แต่ไม่ต้องหลวมมากนะครับ ให้มันพอขยับได้นะครับ ก็เล็ง หมุนนะครับให้มันตรงกับ ความกว้างนะครับให้มันตรงกับรู ตรงนี้นะครับรูฝานี่นะครับที่รองนั่งนะครับ พอมันตรงแล้วเราก็ต้องมา เล็งความลึกนะครับระยะ หมุดตัวนี้นะครับกับหมุดตัวนี้ให้มัน ตรงกันนะครับอยู่ในระดับระดับเดียวกันนะครับโดยการขยับ ขึ้นลงของตัวนี้นะครับโดยที่ยังคง ให้ตัว รูของฝารองนั่งนะครับกับตัวพินนะครับมันยังตรงกันอยู่นะครับ ก็มาดูวิธีการกันนะครับ ตรงนี้ผมก็ต้องหดเข้ามานะครับเพื่อให้มันลึกเข้ามานะครับ เล็งด้วยสายตานะครับก็ คิดว่า เล็งด้วยสายตาถ้าคิดว่าได้ก็ ลองใส่ดูก่อนนะครับ แล้วค่อยยึดแน่นทีหลังนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วเดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงนี้ รู้สึกว่า ระยะห่างยังไม่ได้นะครับต้อง ต้องกว้างออกมาอีกนะครับ ต้องกว้างออกมาอีกนะครับก็กว้าง ก็ดันออกไปนะครับ ตรงนี้เล็งแล้ว ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมจะล็อก ให้แน่นนะครับ เดี๋ยวล็อกให้แน่นแล้วก็มาลองเสียบดูนะครับ โอเค วางลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นฝาปิด ของตัวนี้นะครับ ก็ดึงออกมาแล้วก็ สวมตัวนี้เข้าไปแล้วก็วางใหม่นะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นวิธีการ เปลี่ยนตัว หมุดที่ล็อกฝารองนั่งนะครับ ของชักโครกนะครับ ผมเปลี่ยนแค่ข้างเดียวนะครับ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งมันยังใช้งานได้นะครับ แล้วก็ขนาดไม่เท่ากันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถปิดเปิดได้ตามปกตินะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ